เอาละ น้องแฮกเตอร์ก็หูข้างที่สอง
อืมเอ้ยไม่ดิดโอ้ยเจ๊งกระบงกันนะ ถ้าแตกขึ้นมานี่พ่อนี่นะเตอร์ต้องขายรถเลยนะ อยากให้พ่อนี่ไหมให้พ่อขายรถไหม
ตุ้งตุ้ง
ก็ไม่มีตังค์นะเดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อของเล่นนะ
อ่าตอนนี้ไฮเตอร์อยู่เฉยๆนะเขาจะแค่แล้ว
อ่ะไป
พร้อมหรือยังเด็กพร้อมหรือยัง
ยังไม่พร้อมเลย
เยี่ยมมากลูก <laughs> ยัง
พร้อมแล้ว
ขยับขึ้นไปอีกหน่อยด้วย
พอแล้วผมไม่อยากพอแล้ว
อีกข้างเดียวเองเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
มันต้องอยู่ตรงนั้นไง
เออก็เนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เสร็จก็ไปเล่นไงไป เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย
ไฟไฟไฟ
ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ได้เล่นนะ นิดเดียว
โอ้โห นี่ก็มีแต่รอยแคะอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่ผมแคะแล้วบางทีก็แคะบ้าง ถ้าไม่แคะเลยก็มันจะแย่หน่อย ไม่ต้องออกบางส่วนเท่าที่ทำได้เท่าเท่าที่แบบว่าขอให้ไม่ตันนะพี่ มีบ้างแหละกลัวมันตัน ถ้าตันแล้วงานเข้าเฮกเตอร์รู้ไหม ต้องไปโรงพยาบาลหยอดยาล้างขี้หู ไม่ดูออกเลยพี่ว่ามีรอยแคะกับไม่มีรอยแคะ
มีสิมันมีร่องรอยอ่ะ
อืม
ก็เหมือนที่หมอเขาดูเด็กว่าผู้หญิงโดนข่มขืนไม่โดนข่มขืนแบบเดียวกันนะ
อืม
รอยธรรมชาติกับรอยถลอกไม่เหมือนกันนะ โอ้โหแกหายใจแบบหนักใจมากเลยเนี่ย
เครียด <laughs> เก่ง เก่ง เดี๋ยวก็สบายแล้วลูก
ข้านี่เก่งกว่าแกอีก ไม่รู้ว่ามันจะ ดีดเมื่อไหร่เนี่ย ขอทีเดียว ตอนนี้ผมพยายามใช้ลักษณะก็คือ ค่อยๆยื้อแล้วโยกแล้วให้มันหลุดทีเดียว นี่ไง ดูใหญ่ดีไหม
อือหือ
อ่ะไฮเตอร์หยิบ
ใหญ่มากเฮกเตอร์
หยิบก็หยิบหยิบตรงไปเลย
โอ้ โห
อ่า
วางไหนอ่ะเออวางนี่ก็ได้เออ อ่ะ โอ้โหเยอะมากเลย เยอะไหม อืม
นี่อีกชิ้นหนึ่งอ่ะ
ใหญ่อะมันเล็กเกินไป
ก็ของตัวเองอ่ะ
โต ดาวชิ้นใหญ่สิ
ชิ้นใหญ่ๆนะ แต่นี่เอาชิ้นใหญ่ๆแล้วอ๋ออย่าอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยจะออกแล้วจะออกแล้วอีกนิดเดียว โอเค นี่ไงชิ้นใหญ่ๆ
อืมเออ โอเคยัง อืม
เดี๋ยวก่อนยังยังยัง กูจะบ้าตาย อ่ะ ปกติอะแคะหูอะ
เอา
มันไม่ยากถ่ายรูปอะไอ้ถ่ายวิดีโอมันยากใช่ไหม
อืม
นั่นก็คือถ่ายวิดีโอทั่วไปตอนนี้ถ่ายมันเนี่ยยากเป็นสองเท่า แคะก็ยากเป็นสองเท่าแล้วถ่ายวิดีโอยากเป็นสองเท่าอีก
ตาม
เบาๆอย่าดิ้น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  เดี๋ยวจะออกเดี๋ยวจะชิ้นใหญ่เอาชิ้นใหญ่อีกชิ้นไหม
ชิ้นใหญ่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 
เออ
อันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้ว
ชิ้นท้ายแล้วอ่ะชิ้นท้ายแล้วอ่ะ
โอ้โหเหนียวมากโอ้โห
เดี๋ยว มันเก่งเยี่ยวเล็ดเลยนะ
โอ้โหเสียง เอาไงดีวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจัดให้อันใหญ่มาก สักหนึ่งอัน
อุ้ยอีแม่
อืมอย่าวันหน่อยสิลุง
อืมเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเป็นอย่าอย่าอย่าลิ้น
มันแน่นมันแน่น
มันแน่นมันแน่นได้อันใหญ่แน่เดี๋ยวได้อันใหญ่
นี่ไง
โอ้โห ใหญ่พอไหม
พอมันแน่นแล้วมันดึงแล้วมันจะติด
โอ้
เหมือนติดหนังหูออกมาด้วยอ่ะแล้วมันก็จะสะดุ้ง
อ๋อ
พอแล้ว
นี่มันยังดีนะมันไม่ได้ไปติดแก้วหูข้างในนะ
ไม่
อืม
เพราะถ้าเป็นติดแก้วหูเขาแค่ไม่ให้ไม่ได้อะถ้าเป็นผู้ใหญ่แค่ได้ยังยังเหลืออีก
อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง
พอแล้ว
อีกชิ้นนึงเอาไหม
อีกชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียวเดี๋ยวจะหูโล่งแล้วสบายแล้ว
เสียวเหรอ
อีกชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียว
กลัวอยู่หรือเปล่า กลัวไหม กลัวใช่ป่ะ
นิดเดียว อ่ะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ตัวเองกลัวเหรอกลัวกลัวก็ต้องอยู่นิ่งๆนะแล้วจะไม่เป็นไรเลย อุ้ย
นี่อย่าทำงั้นอย่าทำงั้นหยุดหยุดหยุดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนิ่งๆไว้แป๊บเดียวถ้านิ่งอ่ะแป๊บเดียวก็เสร็จโอเคเนาะ ถ้านิ่งอ่ะแป๊บเดียวก็เสร็จ ถ้านิ่งอ่ะแป๊บเดียวก็เสร็จลูก
ก็ดูความยากเอานะครับ อายุพอๆกับน้องยิ่งใหญ่ครับแต่น้องยิ่งใหญ่นอนนิ่งๆให้แคะแต่อันนั้นพูดไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าเจ็บไม่เจ็บเสียวไม่เสียวหรือว่าเพลินไม่เพลิน อันเนี้ยไม่รู้เรื่องสักอย่าง
อืมอืมอืม
มันมันมันคัน
อ๋อ
ไม่เห็นไม่เห็นมัน อยู่มาก
อ๋อครับผมไปไม่ถึงหรอกเตอร์ แป๊บเดียวคันนิดเดียวเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้เตอร์ก็มาเกาเองโอเคไหม อ่าอ่า เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว สุดท้ายแล้วเดี๋ยวลุงหนีบออกมาให้ นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้นิดเดียวนิดเดียว
จับมันไว้นะมันแน่น
นิดเดียวมันแน่นลูกมันอยู่ลึกมาก
ไม่ลึกไม่ลึกอยู่ตื้นเนี่ยแหละ
อ๋อ
อย่าบอกมันว่าลึกเดี๋ยวแม่งไม่ให้แคะ ป่า
อ่า
อืม
ออกมาแล้ว โอ้โหเยอะจังเลยที่หูเมกเตอร์เนี่ยอืม อืม เบิด
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วอะไรขออีกอันได้ไหม
อันหนึ่งสุดท้ายอันสุดท้าย
ขยับขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา
อันสุดท้ายเดี๋ยวลุงเดี๋ยวให้กินลูกอมได้เลยเต็มเต็มที่
สองอมเลย
ลูกอมเต็มที่เลยป่ะ
ไม่ให้เจ็บเอาอมปั้นผิวบู
เออไปปั้นก็ได้เดี๋ยวแกะไปปั้นก็ได้ป่ะ
ปั้นอะไรนะ
ปั้น
ปั้นเห็ด เล่นเกมครับอยู่ในเกมครับเห็ด
มีเกมผิดครับ
ใครวะ
อืมเธอมาด้วยไปแล้วไปแล้ว
อ๋อเมื่อกี้แบตหมดกลับมารอบสอง
อย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้น
ก็เหลือชิ้นสุดท้ายครับน้องเฮกเตอร์ก็จะเอาเป็นเด็ก คนที่สามที่สามารถนอนนิ่งๆและเอาขี้หูออกได้ โคตรนิ่งเลย
มันอยู่นะ
ฮะ
มันอยู่แค่นี้อ่ะ
<laughs> มันเหลือแค่นี้ อะไรมันเหลือแค่นี้
โอ้เนี่ย
หูเนี่ยมันอยู่แค่นี้สิมันจะอยู่ไหนลูกหูลูกก็อยู่ตรงนี้ไง อ๋อคือผมเอามือเข้าได้แค่นี้ใช่ไหม
อ๋อมัน ใช่
เจ้ามือผมใหญ่กว่ารูหูไงลูก เดี๋ยวผมไปดูในนั้นในวิดีโอโอเคไหมที่ลุงถ่ายให้โอเคไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยตายละ
ไม่ออกมาหรอกเฮกเตอร์ ไม่ออกมาหรอกนิดเดียวนิดเดียว
ถ้ามันออกมาคงจะหายคันนะตรงเนี้ย
พอได้แล้ว
ก็ลุงบอกว่าถ้าออกมาเดี๋ยวค่อยหายคันหรอก มันครับครับนิดเดียวเดี๋ยวค่อยหายคัน
พอแล้ว
นี่ไงก็ชิ้นสุดท้ายไงลุงก็สัญญาแล้วชิ้นสุดท้ายแล้ว ออกชิ้นนี้เฮกเตอร์ก็หายคันเฮกเตอร์ก็หูสบายแล้วหูโล่งแล้วไปแข่งกีฬาก็ไม่ต้องหนักหูเลยลูก ได้วิ่งเร็วกับเพื่อนๆไง ดูนี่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  ดูนี่ไว้ข้อศอกอย่าเพิ่งขยับ เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็สบาย เดี๋ยวก็สบายละ
ขอให้ที่หู
ไม่เออเดี๋ยวค่อยเล่นที่บ้านเอ๊ะ
หน่อย
เดี๋ยวไปเล่นที่บ้านเราไปเล่นกันที่บ้าน
ให้
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปเล่นกันที่บ้าน เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้โห
นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็หายคัน อันนี้เดียวอดทนไว้นะ คนเก่งพ่อรู้เฮกเตอร์เก่งเดี๋ยวก็ออกได้
ใช่เขาก็รู้ว่าเฮกเตอร์เก่ง
ใครๆก็รู้เฮกเตอร์เป็นคนเก่ง นิดเดียวเดี๋ยวมันก็ออกได้
เอาละมีมุมคีบละ
อืมมันก็ขี้ออกมาทีนี้ก็หายคันแล้ว หูเบาเลยฟิวเลยวิ่งเร็วฉุยเลยคราวนี้
นิดเดียว
อืมนิดเดียวเอง อ่าเห็นไหม
พอ
เออ
ไหนดูซิข้างในมีอะไรอีกไหมนะเดี๋ยว
อืมฮ่าฮ่าฮ่า
ให้เขาเกาให้หายคันไหม พอแล้วอะไรหรอ ไปไหนล่ะเฮกเตอร์
พอแล้วสิ
ไม่ใช่ลุงไม่หนีบแล้วลุงจะเกาเกาหูเนี่ยคิกคิกคิกให้หายคันเนี่ยโอเคไหม
เขา
เนี่ยเฮกเตอร์มือเกาเองไม่ได้เดี๋ยวลุงจะเอาเอา
แล้วก็
เอาเครื่องมือเกาให้
พอ
เอาน้ำยาหยอดแล้วปล่อยให้มันไหลเองไหม
ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกลับบ้านก่อนดีกว่า
อ่าอ่าใช่
ปั้นเลย
เอาไปโอ้ย
อ่าปล่อยปล่อยมันเถอะ
โอ้ยลุง
โอ้จะปั้น
แล้วแกะเองได้ไหมลูกอมเนี่ย มาตั้ง
โอ้ยโคตรยากอ่ะ